ตึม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 ปลูกผัก โอ้ ผล Bone Blossom 1.5 quadrillion กดขโมยดีกว่า โอ้ Robux หมด ใครนะครับที่กำลังมองหาร้านเติม Roblox ราคาถูกเติมเร็วรวดเร็วทันใจ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ต้องแมงปอเท่านั้นนะฮะ ไปจัดกันได้เลยนะครับที่แมงปอนะฮะ นอกจากนี้นะครับทางร้านแมงปอนะครับยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกด้วยนะครับ สนใจสามารถแอดไลน์ทักแมงปอไปได้เลยครับผม สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Grow a Garden นะฮะ แต่ที่เราอยู่กันนะครับไม่ใช่เซิร์ฟปกติที่เล่นกันนะตอนนี้นะครับ แต่เป็นเซิร์ฟ test นะฮะหรือว่าเซิร์ฟของแอดมินนั่นเองนะ ซึ่งผมมีโอกาสได้เข้ามานะฮะก็วันนี้เป็นวันศุกร์ก่อนอัปเดตพรุ่งนี้นะฮะก็อันนี้น่าจะเป็นกิจกรรมที่น่าจะเข้ามาพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจคือนี่ฮะเป็นแบบการเทรดอะไรก็ไม่รู้นะ ซึ่งผมเห็นแล้วมันแปลกตาดีนะครับอ่ะอันนี้มันเป็น ID ใหม่นะฮะต้องขออภัยอาจจะแบบไม่มีพวกมันลงเมล็ดอะไรเลยนะ อันนี้เป็นเซิร์ฟ test นะฮะ อันดับแรกเลยนะฮะที่เราต้องมาดูกันก่อนเลยก็คืออีเวนต์หน้าเนี่ยอะไรจะเข้าเนาะก็จากที่ดูตรงนี้นะฮะก็คือจะเป็นเจ้านี่เลย Exotic Gem Chest นะฮะอ่ะซึ่งผมบอกเลยนะ ใครที่อยากจะเล่นกิจกรรมนี้นะครับแล้วเปิดกล่อง chest ให้ได้ตัวน้ำหนักใหญ่ๆเนี่ยแน่นอนนะครับว่าตอนเนี้ยตลาดไปหาเลยนะฮะจะเป็นในส่วนของตัวมัมมี่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะเป็นมัมมี่นะครับที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยเปิดกล่องนะฮะ exotic พวกเนี้ยแล้วได้นะฮะน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับ ก็อย่าลืมไปหากันนะอันนี้ clam นะฮะจะเป็นในส่วนของหอยอะไรเนี่ย หอยเชลล์วะไม่ใช่หอยเชลล์ <laughs> และอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของcloving นะจะเป็นน่าจะเป็นเมล็ดนะครับcloving นะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้เลยนะครับ เจ้าแม็กพีนะฮะเจ้านกอะไรสักอย่างเดี๋ยวต้องมาดูนะฮะโอกาส 15% แล้วก็จะเป็นในส่วนเจ้าเมล็ดแอสเตริสโอกาส 7%นะฮะอันนี้ใครมาเทรดอะไรนะฮะเฮ้ยโอ้โหระบบเทรดอันนี้เป็นโทเค็นอันใหม่นะครับผมนะผมมีในส่วนของไม่มีอะไรเลยอะเอาไงดี <laughs> เฮ้ยเขามีเหรียญใหม่น่ะ ดีจัง อ่ะผม accept เลย เหมือนเขาจะให้เหรียญใหม่ผมมานะฮะเอาเหรียญใหม่มาจากไหน อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ขอบคุณมากเลยครับผมนะเป็นเหรียญโทเค็นอันนี้ได้มานะครับแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นระบบใหม่ไหมในการแบบส่งผลไม้ให้กันนะฮะตรงนี้เนาะอันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ แล้วก็ เจ้าตัวสุดท้ายตัวกระป๋อมแล้วกันนะผมเรียกนะครับซึ่งไม่รู้ว่า skill มันจะดีขนาดไหนนะครับก็มีน่าจะสัตว์เลี้ยง3ตัว ตามนี้เนาะนี่เลยสัตว์เลี้ยง3ตัวนะครับแล้วก็ถ้าอยากได้ทำตัวใหญ่ไปหามัมมี่รอไปเลยนะครับ อ่ะ ส่วนอันนี้ก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรนะแล้วก็ ต่อมานะฮะเหรียญตัวนี้นะครับซึ่งผมไม่มั่นใจว่าเหรียญอันเนี้ยมันน่าจะหาได้จากกิจกรรมหรือ quest หรืออะไรต่างๆนะครับซึ่งเหรียญตัวเนี้ยสามารถเอามาใช้ในการ skip quest ได้ด้วยเหมือนกันนะซึ่ง ผมมีอยู่ 10,000 เหรอใช่ไหม เนี่ยใช่ไหมเนี่ยสามารถกด skip quest โดยใช้เหรียญอันนี้ซึ่งปกติเราต้องใช้ Robux ในการ skip บางอย่างแต่อันเนี้ยคือเราสามารถใช้เหรียญอันนี้ในการ skip ได้ผมก็เลยแบบ ว้าวมากเลยครับนี่ฮะเนี่ยพอเรา skip มาเนี่ยเราก็จะได้ของตรงนี้มาเลยซึ่งเฮ้ยโคตรแจ๋วเลยซึ่งตรงนี้ผมไม่รู้นะว่ามันเป็นเฉพาะเซิร์ฟ test ไหมที่ให้มาแต่คิดว่าน่าจะมาในเกมนะ และต่อมานะครับก็คือตรงนี้นะครับตรงนี้คืออะไรนะฮะก็น่าจะเป็นอย่างเมื่อกี้ผม skip ได้ตัวนี้มาเป็นของตกแต่งไหมหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับของตกแต่งต้องรอ เดี๋ยวดูนะฮะ เห็นไหมกด skip เราใช้เจ้าโทเค็นนี้ได้เลยซึ่ง ผมมองว่าเฮ้ย ดีนะฮะถือว่าแบบ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะฮะแต่เหรียญตรงนี้ผมว่าน่าจะหายากอยู่เหมือนกันนะอันนี้ผมเป็น ID Test นะครับได้มา10,000นะฮะก็มาลองระบบนะฮะก็ถือว่าน่าสนใจนะครับแล้วก็ของรางวัลตรงนี้นะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน เอา skip ไม่ได้แล้วนะฮะอันนี้คือต้องรอเวลาละนะอ่ะ เดี๋ยวมาดูเจ้าตัวนี้กันนะฮะอันนี้น่าจะให้เราส่งผลไม้ อะไรสักอย่างนะฮะหรือส่งของอะไรสักอย่างนะ ในนี้นะครับจะประกอบไปด้วยของตามนี้เลยนะน่าจะมาในอัปเดตหน้านะก็ สิ่งที่น่าสนใจนะครับก็จะมีอย่างGrandmaster Sprinkle ไหมยังมีคนหาไหมนะครับอันนี้เป็น Gem Chest นะ Gem Chest ก็คือน่าจะได้ของพวกนี้แหละนะครับเนี่ย Gem Chest นะฮะอ่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าอัปเดตหน้ามันต้องใช้ผลไม้ประมาณไหนบ้างแล้วก็มีเจ้านี่ฮะ สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ 0.68 ไม่รู้ว่ามาจริงเปอร์เซ็นต์จะเปลี่ยนไหมนะครับ อันนี้ก็เป็นของตกแต่งที่ผมได้มาเมื่อกี้เนาะผมได้อะไรมาได้ 10% ตรงนี้มานะ นะครับแล้วก็เจ้าเต่าตัวนี้นะ แล้วก็Silver Lollipop นะฮะกับมีLevel Lollipop หลายคนน่าจะต้องการกันนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูนะครับในส่วนของ โอ้อันนี้ผมยังไม่มานะเดี๋ยวต้องออกเข้าใหม่ก่อนมาครับทุกคนนะตอนนี้ก็ เฮ้ยเหมือนจะมีอะไรเพิ่มเติมมานะครับผมนะจากเมื่อกี้ที่ผมแบบเข้าไม่ได้นะ อันนี้ผมมีตัวอะไรเพิ่มเข้ามาไม่รู้นะครับ เป็นคล้ายๆแบบ เป็นอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็ โอเค อันนี้ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ Part เหมือนเดิม มีอะไรเข้ามาใหม่ไหมสำหรับตรงนี้ไม่น่ามีนะ อันนี้น่าจะเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็โอเคยังเหมือนเดิมนะ skip quest ต้องรอเวลาเหมือนเดิม แล้วก็เจ้าตัวนี้ยังอยู่เหมือนเดิมไหมนะ เหมือนเกมเขาจะเพิ่มอะไรมานะ ในเซิร์ฟ test นะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะฮะ จะเป็นในส่วนของตรงนี้เนาะ ตู้ Mutation ก็ยังอยู่ egg ใหม่ egg ใหม่ก็น่าจะไม่มีนะครับ มี gem egg limited ล่าสุดนะครับ อันนี้ก็อยู่เหมือนเดิม นี่ใช้เจ้าโทเค็นสีเขียวแทน Robux ได้ อันนี้ถือว่าเจ๋งนะ อยากรู้เลยนะครับว่าเจ้าโทเค็นสีเขียวเนี่ยเราจะหาได้จากไหน อ๋อ ก็คือใช้ Robux ในการซื้ออีกทีนึงเหรอ <laughs> โอ้โห แล้วทำไมเราถึงต้องใช้ Robux ในการซื้ออันนี้เข้าไปอีกทีหนึ่งอะผมไม่เข้าใจอะ ตอนแรกผมคิดว่าอาจจะแบบ ทำกิจกรรมได้ไหมถึงได้เจ้าโทเค็นนี้ แต่เฮ้ย เราต้องเอา Robux เติมเพื่อที่จะได้เหรอ แต่คิดว่าน่าจะมีแจกแหละ แต่น่าจะน้อยอะ นี่ฮะ มันเท่ากันเลยอะ rate อะ อันนี้เหมือนจะได้ของอะไรแถมมานะ 25,000 เนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน เป็นของตกแต่งไหม อันนี้เดี๋ยวต้องรอเนาะ ต้องรอเซิร์ฟจริงมา อันนี้ก็ยังเหมือนเดิมเนาะ ไม่มีอะไร เฮ้ย อันนี้ล่ะ อ๋อ นี่ครับ จะเป็นในส่วนของเจ้า น่าจะเป็นของใหม่นะฮะ ที่จะมาก็คือเจ้า Grow ตัวนี้ผมใช้บัคซื้อได้ไหม ซื้อได้ด้วย อ่ะ ลองกันเลยดีกว่า เจ้าหมูตัวนี้ โอ้โห หมู 419 จะได้รู้ไงว่า skill ทำอะไรได้ <laughs> เผื่อมาเซิร์ฟจริงจะได้ไอ้นี่เลย นี่ฮะ แล้วก็เจ้าเพชรชาตัวนี้ ทำอะไรได้ล่ะเพชรชาตัวนี้ จะได้รู้เลยฮะ ไปเลย แล้วก็ อ๋อ คือที่ทำ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ใช้ซูชิ ใช้พริก โอเค พริก silver มาตัวนี้ medium โอเค อ่ะ ก็เดี๋ยวเรามาลองกันหน่อย อ่ะ โอเค นะฮะ ก็เจ้าหมูตัวนี้นะครับ ก็คือจะพืชที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ย ใน stack 20 stack ของเขานะครับ จะได้ความเร็วในการเติบโตเพิ่มขึ้นนะฮะ ก็เจ้าหมูตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันจะ boost EXP ได้ถึงขนาดไหนนะฮะ ก็จากที่อ่านทำความเข้าใจนะครับ ก็คือมันน่าจะเหมือนกันนะฮะ อย่างเจ้าหมูตัวเนี้ยจะใช้ในส่วนของ Silver Cosmetic นะฮะ ก็คืออันนี้ผมทำความเข้าใจใหม่ละ เหมือนเราจะต้องวาง Cosmetic นะฮะ ที่มันเกี่ยวกับSilver แล้วมันจะ boost EXP เจ้าหมูตัวนี้ แต่ตัวเนี้ยเจ้าหมูทองเนี่ยมันจะได้เพิ่มมากกว่าเจ้าหมู Silver เนาะ ซึ่งเราต้องวาง Cosmetic นะฮะ ที่เป็นเจ้า นี่ฮะ น่าจะเป็น cosmetic ใหม่อันนี้ไหมที่มันเขียนว่าgrow นะฮะ เจ้า cosmetic อันไหนล่ะนะฮะ อันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ แต่จากที่อ่านนะฮะ ยิ่งเราวาง cosmetic เนี่ยตามที่เขาต้องการเนี่ย มันก็จะยิ่งให้ XP คูณไปเรื่อยๆ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะไปหยุดที่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวมาดูอันนี้ว่ามันสามารถใช้ในส่วนของ gem ตรงนี้ซื้อได้ไหม ผมอยากรู้เฮ้ยใช้ gem ซื้อได้ด้วยเหรอ ผมว่ามันน่าจะให้เฉพาะเซิร์ฟ test แล้วล่ะ <laughs> ไม่น่าเกี่ยวกับในส่วนของID ไอเซิร์ฟหลักไหมอันเนี้ยน่าจะให้เซิร์ฟ test มาลองไหม อันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นอีกทีนึง อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นผลใหม่นะฮะ ปลูกไปเลยจะได้รู้ว่าหน้าตาเป็นยังไง gem fruit นะครับ เป็น uncommon อ่ะ อันนี้มันเอาไว้ทำอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ อ่ะ ต่อเลย โอเค เรา skip ไปเลยได้ไหม โอเค skip ไป โอ้ย อุ้ย ตัวอะไร อ๋อ เมล็ด นึกว่าตัว โอเค ไม่ได้นะฮะ ก็น่าจะหมดแล้ว อ่ะ เอาให้หมด <laughs> เอาให้เกลี้ยง โอเคนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะฮะ มาดูที่ตัวหอยตัวแรกเลยนะครับ ตัวหอยนะฮะ เมื่อเราใช้นะครับ watering can เนาะ ก็คือที่รดน้ำนะครับ จะมีโอกาสนะฮะที่จะไม่เสียบัวรดน้ำโอเค อันนี้ก็ไม่เท่าไหร่ จะไม่เสียบัวรดน้ำนะ เจ้านกดำตัวนี้นะครับ ก็คือความสามารถของเขานะครับ เวลานะฮะที่เราขายนะครับ พวกsilver fruit นะฮะ จะมีโอกาส 7% ที่จะได้รับของสุ่มเพิ่มนะฮะ ซึ่งค่า max เนี่ยสามารถเพิ่มสูงสุดได้ 30% ก็คือเราเอาผลไม้นะครับ ติดสถานะ silver ไปขาย มันจะมีโอกาสได้ของรางวัลสุ่มนั่นเองนะ ก็ต้องไปดูว่าจะเป็นอะไรนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมลองหาวิธีหน่อย ผมอยากรู้ว่าเจ้ากิ้งก่าเนี่ยมันความสามารถอะไรอ่ะนะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะ หลังจากที่ผมพยายามมาเต็มที่ในที่สุดนะฮะ ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสัตว์เลี้ยงเจ้าตัวนี้นะ ที่สามารถเปิดหาได้ 1% นะครับ จากแพ็ค Gem Exotic นะ ซึ่งตัวนี้ถามว่าความสามารถคืออะไร เดี๋ยวผมจะเปิดให้ทุกคนดูเลยนะ ความสามารถของสัตว์เจ้าตัวนี้ก็คือ ทางเกมยังไม่เพิ่มนะฮะ เดี๋ยวต้องรอทางเกมเพิ่มก่อน <laughs> โอ้โห นะฮะ เปิดหาแบบแทบพลิกแผ่นดินนะฮะ แต่ความสามารถยังไม่มีนะ ซึ่งเบื้องต้นเดี๋ยวผมลองรีเซิร์ฟหาดูว่า เอ้ย ความสามารถเจ้ากระป๋อมตัวเนี้ย มันมาหรือยัง ก็ผมได้พยายามลองรีหาเซิร์ฟมาประมาณพักหนึ่งแล้วทุกคนนะ ก็ไม่เจอเซิร์ฟจริงๆนะ ก็น่าจะเซิร์ฟตรงนี้แหละ เซิร์ฟ test นะ ก็คือไม่มี skill ฮะ เจ้ากระป๋อมตัวใหม่ เรียกได้ว่าก็เดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ